PTT Ignite Life Potential จุดประกายชีวิตจากสิบเรื่องเล่าทรงพลัง
สวัสดีครับ ในวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปีปตท.นะครับ The Cloud และปตท.ก็ร่วมกันทำพอดแคสต์รายการพิเศษครับ เราจะคัดสรรเอา สิบ เรื่องเล่านะครับ จากเรื่องราวอันทรงพลังตลอดการทำงาน สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา มาทำเป็นรายการพอดแคสต์ครับผม โดยหวังว่าเรื่องเล่าเหล่านี้จะส่งพลังให้กับผู้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเล่าในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่ ผมว่ามีพลังมากๆเลยนะครับ ที่วันหนึ่งบริษัทธุรกิจพลังงานก็ลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายว่าจะปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์นะครับ ซึ่งฟังดูแล้วไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินที่จะไปไม่ถึงนะครับ คนที่จะมาเล่าให้เราฟังวันนี้ครับ เป็นผู้รับผิดชอบงานนี้โดยตรงเลยครับผม ก็คือคุณเทิดเกียรติพร้อมมูลครับ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลยุทธ์องค์กรและความยั่งยืนปตท.สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
สวัสดีครับคุณก้องครับ
รบกวนด้วยนะครับวันนี้
ครับผมด้วยความยินดีครับ
เป็นเป็นเรื่องที่ผมว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับคำว่า Net Zero แล้วก็สงสัยว่าไอ้แล้วบริษัทพลังงานจะทำอย่างนั้นได้จริงหรือนะฮะ ทีนี้ขอเริ่มต้นกันก่อนว่าเอ่อทำไมปตท.ถึงสนใจเรื่อง Net Zero ครับ
ถ้าพวกเรา ได้ติดตามข่าวนะครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับโลกของเรานี้ก็เกิดภัยธรรมชาติเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็น ดินฟ้าอากาศน้ำท่วมบางภูมิภาคนี่ถึงกับบ้านเมืองเขาอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็มานั่งคิดมารวมตัวกันโดยเฉพาะยุโรปเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่า เขาเล็งเห็นแล้วว่าบ้านเมืองเขาอยู่ไม่ได้
ครับ
นะครับเขาก็เลยต้องตกลงกันว่าอุณหภูมิของโลกไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดห้า องศาแล้วก็พยายามที่จะประกาศ มาตรการต่างๆที่จะช่วยบรรเทาเรื่องพวกนี้ที่เขาเห็นว่าสามารถที่จะช่วยบรรเทาให้บ้านเมืองเขาอยู่ได้นะครับซึ่งการประกาศหรือ
ครับ
commitment เรื่อง Net Zero เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับถามว่า Net Zero คืออะไรก็คือว่ามันจะมีก๊าซ ที่เขาบอกว่ามีผลกับ ชั้นบรรยากาศเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก
ครับผม
เจ็ดแปด ตัวซึ่งที่ผ่านมาเราก็คงปล่อยกันโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเท่าไหร่นะครับ ในอนาคตเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาเรามาตั้งเป้ากันไหม ว่าในปีนั้นปีนี้นะครับไอ้ก๊าซที่มันมีผลกระทบกับบรรยากาศเนี่ยเราควรจะต้องหยุดปล่อยหรือหากใครปล่อยก็ต้องมีสิ่งที่มาชดเชยก็ทำให้หลายๆประเทศนะครับทั้งระดับประเทศระดับองค์กรนะครับก็มีคอมมิตเมนต์กันไอ้ตัวแก๊สที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าภาคที่มีการปลดปล่อยมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือภาคพลังงานเราต้องยอมรับนะครับว่าเรา
ครับ
เรา ทำร้ายบรรยากาศนะครับถ้าพูดกันตรงๆปลดปล่อยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โลกนี้เนี่ยปลดปล่อยร้อยหนึ่งภาคพลังงานเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นภาคพลังงานก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
นอกจากระดับประเทศเขา commit กันแล้ว บริษัทพลังงานหลายๆแห่งก็มีการ commit กันรวมถึงปตท.เราด้วย
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ปตท.ก็ต้องขอเรียนให้ให้คุณก้องทราบว่าทางท่านผู้บริหารสูงสุดนะครับ ที่เราเรียก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือกรรมการผู้จัดการใหญ่ชาวปตท.จะเรียกง่ายๆว่าผู้ว่าเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าในปี สองพันห้าสิบ
ครับผม
นะครับ วันนี้นี่ สองพันยี่สิบสาม อีก ยี่สิบเจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ยปตท.นะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็จะ มีการตั้งเป้าหมายว่าณปีนั้นเนี่ยนะครับสองพันห้าสิบเนี่ยนะครับในระบบของปตท.เราก็เรื่อง Net Zero เนี่ยเราก็จะเป็นศูนย์ครับผม
ทีนี้สมมติว่าถ้าเรามองปตทในภาพรวมนะฮะเมื่อกี้เราทราบแล้วว่าทั้งโลกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคพลังงาน
ครับ
แล้วในปตทเนี่ยแหละฮะสัดส่วนใหญ่ที่สุดมาจากอะไรครับ
ถ้าผมผมอยากเอาประเทศไทยก่อนนะครับประเทศไทย
อ่า ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราปลดปล่อยอยู่ประมาณตัวเลขปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสัก สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ล้านตันต่อปีปตท.จริงๆเนี่ยนะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ PTT Public Company Limited เนี่ย เราปลดปล่อยอยู่ประมาณตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยสิบล้านตันต่อปี
จากสามร้อยล้านตัน
นั่นตัวเลขปี สองพันสิบเก้า ถ้าปีล่าสุดถ้าผมคำนวณคร่าวๆจะสักสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเนี่ยปตท.ปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับสิบ แต่ถ้าปตท.เรามีหลายบริษัท เราเรียกว่ากลุ่มปตท.
ครับ
กลุ่มปตท.ตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยสักสี่สิบห้าโดยประมาณ
อืม
นะครับ ก็คือ จากสี่ร้อยเนี่ยสี่สิบห้าก็อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี่นี่ผมคำนวณให้ให้คุณก้องเห็นคร่าวๆนะครับแต่นี่ก็เป็นแค่กลุ่มปตท.
ครับ อืม ครับ อืม
เรายังมีบริษัทพลังงานคนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานอีกเยอะนะครับในประเทศนี้
ครับ อืม
นะครับเช่นโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นภาคพลังงาน
อืม ครับแต่ถ้ามองในของกลุ่มปตทเองล่ะฮะมาจากตรงไหนเยอะสุดฮะ
ซึ่ง ครับ ก๊าซธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นเมนหลักเนี่ยเขาเรียกว่า ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับมันเป็นส่วนผสมที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันขึ้นมากับก๊าซธรรมชาตินะครับ
อืม ครับ
ก๊าซธรรมชาติเนี่ยอาจจะบางแหล่งอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางแหล่งอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ซี โอ ทู
ครับ
เรารับก๊าซธรรมชาติมาเนี่ยเราก็ต้องมี ซี โอ ทู มาด้วย
อืม
ก่อนเข้าโรงแยกแก๊สเราก็ต้องเอา ซี โอ ทู ออกเพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆ ซี โอ ทู เนี่ยเรา เราก็ต้องดักจับมันออก ดักจับมันออกเอาไปไหนก็คือว่าเราก็พยายามนะครับที่เอามาใช้ประโยชน์ คุณก้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันก็มาจาก
อืม
ซี โอ ทู นะทำให้มันเป็นของแข็ง
อืม ครับ
นะครับแต่ว่ามันเยอะเกินกว่าที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ได้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศนี่เฉพาะส่วนปตท.เอง ซี โอ ทู ส่วนใหญ่มาจากก๊าซธรรมชาติเป็นส่วนประกอบของก๊าซธรรมชาติซึ่งมีมาโดยธรรมชาติ
อืมทีนี้พอบอกว่าปตทเองจะตั้งเป้าว่าอีก ยี่สิบเจ็ด ปีข้างหน้าจะทำให้เป็นศูนย์ให้ได้
ครับ ครับ
มันดูจะท้าทายกว่าหน่วยงานประเภทอื่นหรือภาคบริการหรืออื่นๆถูกไหมฮะ
แน่นอนครับเนื่องจากว่าเรา มีสัดส่วนที่ปล่อยก็ไม่น้อยนะครับต้องเรียกว่าไม่น้อยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะที่สุดนะครับแต่ก็ไม่น้อย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราในเมื่อเราตั้งใจแล้วเราประกาศแล้วเราก็ต้องไปให้ถึง
อืมแล้วแผนที่จะไปให้ถึงเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
นะครับ ก็หลายๆประเด็นนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปลูกการปรับเนี่ยเราต้องปรับตัวเราอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เดิมเนี่ยเรา มี ซี โอ ทู เรา สกัดเอามาใช้ประโยชน์บ้างที่เหลือก็ปล่อยขึ้น นะครับบนชั้นบรรยากาศ
ครับ
ต่อไปเราก็ต้องพยายามลดมันที่สุดใช้ประโยชน์กว่าเดิมได้ไหมหลังจากใช้ประโยชน์เสร็จแล้วแทนที่จะ ปล่อยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเราอาจจะต้องหาวิธีกักเก็บมันซึ่งวันนี้เราก็มีคนที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ช่วยกันคิดอยู่นะครับว่าจะไปกักเก็บที่ไหน
อืม ปรับการผลิตถูกไหมฮะ
ใช่ครับสองก็คือเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเนี่ยปตท.เนี่ยเดิมเราก็ต้องยอมรับนะฮะว่า เราก็มาจาก ธุรกิจก๊าซ oil and gas นะครับแปลก็ง่ายๆน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติอาจจะมีปิโตรเคมีนะครับ
ครับผม
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจเราเหมือนกัน นะครับ ไปกรีนมากขึ้น
อืม
วันนี้ถ้าคุณก้องได้ยินนะครับคุณก้องอาจจะได้รับข้อมูลปตท.เราก็ไม่ได้ทำแต่เพราะ oil and gas เรามีธุรกิจหลายๆอย่าง เราไปทำ อี วีเราไปทำอะไรที่มันมันที่เขาเรียกว่ากรีนขึ้น
อืม ครับ
หรือเราเคยมีธุรกิจถ่านหิน
อืม
ธุรกิจถ่านหินเนี่ยขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อลือชาว่าเฮ้ยปล่อย ซี โอ ทู เยอะมากเลย
ครับ
นะครับวันนี้นี่ปตท.เราก็ได้ประกาศแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถึงต้นปีที่ผ่านมาว่าเราจะออกจากธุรกิจถ่านหิน
อืม
นะครับเราจะไม่ทำละสำหรับธุรกิจถ่านหิน
ครับอืม
นะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยน business model ของเรา
อืม ครับผมแล้วแล้วการเปลี่ยนเนี่ยนะฮะเอ่อถ้าถ้ามองในแง่พอร์ตรวมๆของปตทเนี่ยคิดว่า
นะครับ
สัดส่วนของพลังงานสะอาดณปัจจุบันนี้นะฮะมันมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ คือคือวันนี้นะครับถ้า ถ้าผมจะเรียนอย่างนี้ว่า เราได้มี vision ใหม่นะครับ Powering Life with Future Energy and Beyond
ครับ
นอกจาก Future Energy ที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดแล้วเนี่ยครับเรายังทำ Beyond ด้วย
อืม
นะครับ อี วี อาจจะใกล้ๆพลังงานสะอาดแต่ว่านี้ปตท.เราทำ พวกธุรกิจสุขภาพด้วยนะครับเราได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าสัดส่วนของ
ครับ
Future Energy and Beyond นะครับ ซึ่งพวกนี้นี่ก็จะแตกต่างจากเดิมที่เป็น Oil and Gas กับปิโตรเคมีที่ผมกล่าวสักครู่นะครับ
ครับ
ในปี สองพันสามสิบ เนี่ย
อืม
นะครับอีกหรืออีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยธุรกิจพวกนี้ จะต้องมีสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ของรายได้
ของทั้งรายได้นะครับแล้วถ้าให้ดีต้องกำไรด้วย
กำไรอ่า
นะครับว่า พอร์ตปตท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Future Energy and Beyond เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ในอีกเจ็ดปี
ในอีกเจ็ดปีข้างหน้าซึ่งหลายคนก็จะมาถึงจุดนี้ก็จะถามว่าเอ๊ะแล้ววันนี้มันสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะครับ วันนี้ก็ต้องเรียนนะครับว่าวันนี้อาจจะมีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ภารกิจใหญ่
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทาย นะครับสำหรับการการเปลี่ยนธุรกิจของปตท.ครับผม
ครับผม นั่นคือเรื่องเอ่อเปลี่ยน
ใช่
อ่าครับผม
และสุดท้ายนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่ในธุรกิจยังไงเราก็ต้องอยู่ในธุรกิจพลังงานเนื่องจากว่าเป็นพันธกิจสำคัญ
อืม ครับ
ของปตท.
อืม
นะครับปตท.เรา เราตระหนักดีนะครับว่าเราเกิดมาจาก วิกฤตการณ์พลังงานนะครับในปี
ครับ
เราปตท.เกิดนี่สองห้าสองหนึ่ง
ครับ
นะครับ มาวันนี้เนี่ยปีนี้ก็ครบสี่สิบห้าปีผมเชื่อว่าตั้งแต่ปตท.เกิดมาเนี่ยประชาชนคนไทยประเทศไทยเนี่ยเราไม่เคยขาดแคลนพลังงานนะ นะครับถ้าเราคิดด้วยความเป็นธรรมนะ เพียงแต่ว่าพลังงานเนี่ยมันอาจจะมีราคาแพงบ้างในวางในบางช่วงจังหวะ
ครับ
ซึ่ง มันมันอาจจะเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงลำบากนะครับเพราะประเทศเราไม่ได้มีทรัพยากรมากนะครับเรายังเป็นประเทศที่ import พลังงานอยู่เพราะฉะนั้นในเมื่อธุรกิจเราเป็นเกี่ยวกับพลังงานผมได้กล่าวตอนต้นนะครับได้เรียนตอนต้น ว่าพลังงานนี่มัน มัน ทำให้เกิดไอ้ greenhouse gas นะครับหรือ ซี โอ ทูที่เป็นก๊าซส่วนใหญ่เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ยังไงมันเป็นศูนย์ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนมันนะครับปรับเปลี่ยนธุรกิจเรา นะครับพยายามที่จะควบคุมมัน ทำให้ไอ้ ก๊าซที่ จำเป็นต้องออกมาเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับในเมื่อน้อยที่สุดแล้วเราก็ต้องหาอะไรมาชดเชย
อืม
ซึ่งการปลูกป่านี้ก็เป็นการชดเชย
ครับ
วิธีหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งณวันนี้คุณก้องอาจจะเคยได้ยินนะครับหรือเมื่อเร็วๆนี้ก็ไปคิกออฟกันนะครับว่าปตท.มีความตั้งใจนะครับที่จะปลูกป่าอีกหนึ่งล้านไร่ซึ่งปตท.ก็ปลูกป่ามา
ครับ
หนึ่งล้านจริงๆตัวเลขจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนไร่นะครับจนถึงทุกวันนี้
ครับผม เป็นแปลงเล็กแปลงน้อยกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะครับ
ซึ่งยุคนั้นก็เรียกว่าเป็นการคืนป่าเพื่อคืนธรรมชาติคืนแหล่งกักเก็บน้ำ
ใช่ครับ ครับ
สร้างบ้านให้ที่อยู่อาศัยสัตว์ป่านั่นคือนั่นคือเป้าหมายในในวันนั้น
ครับ ครับ ครับคือคือวันนั้นนี่นะครับการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ก็คือถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าถ้าพูดง่ายๆนะครับ
อืม ครับผม ครับเพราะว่ามาวันนี้ปั๊บปลูกป่าอีกครั้งหนึ่งในเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปนะฮะคนก็รู้สึกว่าจะจะแอนตี้พืชเชิงเดี่ยวหรือการปลูกป่าแบบเป็นแถวเป็นแนวพันธุ์เดียวกันหมดมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าการปลูกป่าก็คือเพื่อดูดซับคาร์บอนนะฮะเพราะฉะนั้นรูปแบบการปลูกป่าณวันนี้
ครับ ครับ
ต่างไปเยอะไหมครับ
ถามว่าต่างจากเดิมเยอะไหมนะครับก็คงไม่เยอะ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีเหตุผลความจำเป็นเยอะขึ้นนะครับจากเดิมที่เราตั้งใจจริงๆนะครับที่เราจะถวายให้กับในหลวง
ครับ
รัชกาลที่เก้านะครับ แต่ต้องเรียนคุณก้องอย่างนี้นะครับว่าการปลูกป่าณวันนี้ของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่อยู่ๆปตท.จะเข้าสามารถเข้าไปปลูกได้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญเรามีหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะคอยดูแลคอยกำหนด แล้วก็คอยติดตาม
อืม
การทำงานของพวกเราอยู่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทั้งหมดนี้นะครับเราต้องเราต้องมีหลักวิชาการนะครับแม้กระทั่งพันไม้เนี่ยนะฮะคุณก้องเขาก็ยังต้องกำหนดนะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับว่าจะปลูกพันไม้ชนิดหนึ่งชนิดใดหรือปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับมันมันคงไม่ใช่ป่ายางพาราเหมือนการปลูกยางพารานะครับอันนี้อันนี้ผมสามารถให้ความมั่นใจได้นะครับกับคุณก้องนะครับถึงข้อนี้
ครับ ครับ และการปลูกป่ารอบนี้นะฮะเราปลูกที่ไหนกันบ้างครับ
เนื่องจากก็ต้องยอมรับอีกอันหนึ่งนะครับว่าพื้นที่ปลูกป่าเนี่ยปตท.เราก็คงไม่ได้มีพื้นที่นะครับ
ครับ
ณวันนี้เราก็ติดต่อนะครับกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับอาจจะมีกรมซึ่งมีกรมป่าไม้กรมอุทยานนะครับในการที่ขอพื้นที่มาปลูกนะครับเมื่อวัน เมื่อที่เขาให้พื้นที่กับปตท.มาแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับความพร้อม ดูลำดับความ ก่อนหลังนะครับก็ไปปลูกตามพื้นที่ที่เขาให้มาครับ
ก็เรียกว่าจะเป็นพื้นที่เป็นป่าเสื่อมโทรมหรือว่าเป็นพื้นที่รกร้าง
ก็คงมีทั้งหมดนะครับมีทั้งป่าเสื่อมโทรมมีทั้งป่ามีทั้งที่อดีตเคยเป็นป่าวันนี้มันก็อาจจะเป็นภูเขาหัวโล้นที่ที่ทางเราเคยเห็นกันนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ปตท.ก็มีความตั้งใจที่จะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมใน
เพราะฉะนั้นการปลูกป่าของปตท.ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมด้วย
แน่นอนครับแน่นอนนะครับมีเรามีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจากทางภาครัฐก็ดีจากทาง
นะฮะ
ภาคมหาวิทยาลัยก็ดีนะครับหรือในปตท.เองนะครับก็ยังมีคนที่ เคยทำ อยู่ในโครงการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่นะครับในอดีตที่ที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับก็ยังมีบ้างนะครับที่เขายังทำงานอยู่กับปตท.เราก็ให้พี่ๆเหล่านั้นนะครับเขาก็มาช่วยในโครงการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ อืม ครับผมเพราะฉะนั้นปลายทางก็เราก็จะไม่ได้เห็นต้นไม้ขึ้นเป็นแถวเป็นแนวแต่จะเห็นป่าที่มีความสูงความต่ำมีระบบนิเวศเกิดขึ้น
เอาแน่นอนครับ แน่นอน ครับผมครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของการการปลูกป่านะครับแต่ว่าเป้าหมายเพื่อดูดซับคาร์บอนเนี่ยก็ต้องมีการตรวจวัดด้วยว่าพื้นที่เหล่านี้จะดูดซับคาร์บอนได้เท่าไหร่
ครับ แน่นอนครับตรวจวัดอย่างเดียวก็ต้องทำนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือการรับรองนะครับ
อืม
มันต้องมีหน่วยงานรับรองไม่ใช่ว่าเราตรวจวัดแล้วเราก็พูดกันเองผมดูดซับได้เท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่การรับรองก็จำเป็นจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งจำเป็นจะต้องมีหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ที่เข้ามารับรองครับ
อืมครับผมก็นี่เป็นสามนโยบายหลักๆนะครับมีปรับมีเปลี่ยนมีปลูกนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วเราถ้าเรามองลงไปในเรื่องของเรื่องของรายละเอียดนะฮะคิดคิดว่าการทำ Net Zero ของปตท.เนี่ยต่างจากองค์กรใหญ่ๆในเมืองไทยตรงไหนบ้างครับ
เรามีทรัพยากร นะครับอย่างพร้อมนะครับ
อืม
แล้วก็ ยกตัวอย่างเรื่องการปลูกป่าเนี่ยนะครับเราเรามีประสบการณ์ในการปลูกป่านะครับซึ่งผมคิดว่ามีองค์กรไม่กี่องค์กรในประเทศไทย
ครับ อืม
ผมพูดเฉพาะในประเทศไทยนะครับที่มีทั้งทรัพยากรแล้วก็มีประสบการณ์เหมือนกับเรานะครับในเมื่อ เอ่อเรากำลังจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามีความตั้งใจในจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เชื่อว่าบุคลากรของปตท.เนี่ยนะครับเรามีความพร้อมนะครับเรื่องการปรับเปลี่ยนธุรกิจนะครับเรามีธุรกิจที่หลากหลายนะครับเรามีคนที่มีคุณภาพนะครับซึ่งเขาเหล่านั้นก็คงต้องมาช่วยกันนะครับส่วนเรื่องการปลูกป่าเราก็มีประสบการณ์
ครับ
นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เขาจะมาช่วยเรานะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็คิดว่าองค์กรที่
ครับ
จะลุกขึ้นมาทำ Net Zero ได้นะครับเราได้เราไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยจำเป็นเหลือเกินนะครับถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมก็คือเขาต้องมีทรัพยากร
อืม
นะครับผมไม่อยากที่จะพูดนะครับว่าไอ้ทรัพยากรนี้มันมันเฉพาะเรื่องเงินมันไม่ใช่นะครับมันต้องมีทรัพยากรที่ทุกมิติซึ่งณวันนี้ผมก็คิดว่าปตท.เป็น องค์กรในหนึ่งไม่กี่องค์กร ที่เรายังเชื่อว่าเรามีทรัพยากรเหล่านั้น
อืม
เพียงพอนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่จะ ที่จะผลักดันเป้าหมายในเรื่อง
ครับ
Net Zero เนี่ยนะครับไปให้ถึงที่เราวางไว้
อืม ครับซึ่งทรัพยากรที่ว่าคือมีทั้งงบประมาณนะฮะมีทั้งประสบการณ์ทั้งความร่วมมือ
ถูกต้องครับ แล้วก็คน
คน
ครับแล้วก็คน
อ่า ครับทีนี้สำหรับหลายๆท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้จะพบว่าเออเขาก็ว่ากันว่าโลกร้อนส่วนหนึ่งก็มาจากพลังงานฟอสซิลซึ่งปตท.ไม่มากก็น้อยก็เป็นผู้ผลิตอยู่นะฮะถึงแม้ว่าตัวเองจะทำให้กระบวนการการผลิตเนี่ยมันมันกรีนขึ้นแต่สุดท้ายพลังงานฟอสซิลก็เป็นผู้ร้ายอยู่ดีปตท.อยากปรับตรงนี้ยังไงได้บ้างฮะนอกจากเป็นการปรับพอร์ตพลังงานให้มันให้มันน้อยลงนะฮะ
ครับ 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 เราก็ต้องยอมรับว่าไอ้พลังงานฟอสซิลก็ยังมีความจำเป็น
อืม
ในการพัฒนาประเทศเรานะครับ
ครับ
พลังงานนะครับก็ยังเป็นเหมือนเส้นเลือดนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าประเทศเป็นเป็นตัวเราเนี่ย พลังงานผมก็เชื่อว่าเป็นเส้นเลือดที่มีความจำเป็นต้องหล่อเลี้ยงในทุกอวัยวะทุกภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็ยังหลีกเลี่ยง ลำบากนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลเองก็มีความพยายามที่จะผลักดันให้มีสิ่งที่มาทดแทนนะครับเช่นเช่นรถ อี วี เนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าประเทศเราเนี่ย
ครับ
ประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะครับจากนโยบายของภาครัฐนะครับจากเดิมที่เราไม่ค่อยเห็นรถ
อืม
อี วี วิ่งกันตามท้องถนนวันนี้เราเห็นแล้วหลายยี่ห้อด้วยนะฮะ
ครับ อืมครับ
นะครับซึ่งซึ่งผมส่วนตัวก็ยังดีใจนะครับแต่ถามว่าถามว่า อี วี มันจะมาเร็ววันขนาดไหน
อืม
มันจะมาทดแทนฟอสซิลหมดได้ไหมนะครับอันนี้ก็ยังเป็นคำถามนะครับที่หลายๆคนก็ยังสงสัย หรือยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนก็พยายามจะพูดถึงโซลาร์เซลล์นะครับ บ้านพวกเราหลายคนก็พยายามที่จะมาติดตั้งโดยเฉพาะช่วง ที่ค่าไฟมันแพงๆนะฮะ
ครับ
<laughs> ก็พยายามจะหาโซลาร์เซลล์ติดสักแผ่นสองแผ่นก็ยังดีนะฮะก็มาติดตั้งนะครับคำถามผมผมก็จะถามว่าไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
เอ๊ะแล้วเวลากลางคืนเราจะทำอย่างไร
อืม
นะครับอันนี้ก็ก็ต้อง ก็ต้องก็ต้องคิดกันต่อนะครับบางคนก็บอกว่าเออกลางคืนเราก็ต้องหาแบตเตอรี่มา กลางวันทำโซลาร์เซลล์ใส่ไว้ในแบตเตอรี่นะครับกลางคืนก็ออกมาใช้แต่การที่จะทำเช่นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่ทุกบ้านที่จะทำได้เพราะไอ้แบตเตอรี่ที่ว่าเนี่ยมันต้องการสถานที่ตั้งสถานสถานที่ที่เหมาะสมด้วยนะครับเพราะด้านหนึ่งมันมีประโยชน์อีกด้านหนึ่งมันก็มีโทษเหมือนกันนะครับไอ้บางส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ไม่เป็น ผลดีกับสุขภาพเรานะครับและที่สำคัญก็คือราคามันมันไม่ได้ถูกนะครับ
ครับ
ซึ่งพวกนี้เราก็ต้องคิดนะครับ มันก็กลับมาว่าเออพลังงานฟอสซิล สิ่งที่ดีที่สุดผมคิดว่าเราก็ใช้มันด้วย ตราบใดที่เรายังหลีกเลี่ยงมันไม่ได้นะครับเราก็ใช้มันอย่างมีประโยชน์
อืม
อย่างฉลาด
ครับ
แล้วก็เท่าที่จำเป็นอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่
อืม
ที่เราควรจะทำ
ครับ จากหลายๆองค์กรนะฮะพอพูดถึงนโยบาย Net Zero เขาก็บอกจะบอกว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างยากแต่ก็มันจะง่ายขึ้นเยอะถ้าเกิดว่ามีการสนับสนุนจากภาคต่างๆนะฮะภาครัฐหรือภาคกลไกทางการเงินทั้งหลายๆก็แล้วแต่สำหรับปตท.เองคิดว่าถ้าจะทำให้ภารกิจ Net Zero มันเป็นจริงได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นควรจะต้องมีการสนับสนุนจากใครบ้างครับ
ก็เราก็เราก็คิดเช่นนั้นนะครับ การสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ
อืม
สำหรับเรื่อง Net Zero นะครับสนับสนุนเนี่ยมันมีทั้งทั้งมันมีหลายรูปแบบนะครับหนึ่งเรื่องกฎระเบียบ นะครับกฎระเบียบเนี่ยต้องชัดเจนนะครับกฎระเบียบข้อบังคับกฎหมายนะครับต้องชัดเจนคุณก้องลองคิดดูสิครับ
อืม
ว่าบางบริษัทที่ทำเรื่อง Net Zero นะครับในขณะที่อีกบริษัทหนึ่งไม่ได้ทำเรื่อง Net Zero นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเขาอยู่ในในธุรกิจเดียวกันเนี่ยนะครับคนที่ทำก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับที่คนไม่ทำก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
ขณะเดียวกันกฎระเบียบของภาครัฐก็ไม่ได้บังคับ
อืม
แล้วสุดท้ายถ้าต้องมาแข่งขันกันในทางธุรกิจเนี่ยไอ้ใครจะชนะ
อืม
นะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องคิดหรือบางบริษัทมันเราต้องยอมรับนะครับว่าประเทศเราเนี่ยมันมีทั้งบริษัทใหญ่บริษัทเล็กนะครับการที่จะให้บริษัทเล็กๆเขาลุกขึ้นมาทำทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับว่ามันต้องใช้ทรัพยากร
อืม
ถ้าพูดเจาะจงมาอีกทีหนึ่งก็คือต้องใช้สตางค์นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันต้องการสนับสนุนนะครับอาจจะไม่ได้
อืม
support เขาแบบฟรีๆหรอกนะครับแต่มันอาจจะต้องมีการ ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอะไรพวกนี้ก็ก็ต้องมานั่งคิดกันหรือคนที่ซื้อรถยนต์ถามว่าทำไมรถยนต์
อืม ครับ
อี วี ในประเทศไทยเนี่ยจึงขายดิบขายดีมากเมื่อเทียบกับ หลายๆประเทศไม่ต้องอื่นไกลเอาอาเซียนของเราเนี่ยผมเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยเบอร์ต้นๆเลย ก็เพราะรัฐบาลสนับสนุน
อืม
ถูกไหมครับลดภาษี
อืมครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อืม
สองแสน บาทมันก็เป็นการตัวกระตุ้นอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้ ตอบคำถามคุณก็คุณก้องนะครับก็ถ้าถามผมก็มันจำเป็นนะครับ
อืม
ในเรื่องนโยบายในเรื่องการ support จากภาครัฐนะครับ
ครับ อืมครับอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับที่ฟังมาทั้งหมดนี้ดูว่าปตท.เป็นองค์กรขนาดใหญ่มีความพร้อมเยอะมากทางด้านทรัพยากรทีนี้สมมุติว่าเจ้าของกิจการขนาดเล็กที่เขารู้สึกว่าเขาอยากทำบ้างจิตใจเขามาเต็มเปี่ยมแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พร้อมขนาดปตท.เขาอยากทำ
ครับ
Net Zero บ้างนะฮะเขาควรจะเริ่มอย่างไรดีครับ
ก่อนอื่นต้องแก้ข่าวนิดหนึ่งนะฮะคือปตท.ก็ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรแบบเหลือเฟือนะครับ
ครับ
เราทรัพยากรเราพอมีแต่เราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมบอกทุกคนนะครับน้องๆในองค์กรว่าวันนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังแล้วก็รักษาไอ้ทรัพยากรที่เรามี
อืม
ที่มีอยู่จะใช้ก็ต้องใช้อย่างมีคุณค่านะครับ ส่วนคำถามว่าองค์กรขนาดเล็กจะเริ่มต้นอย่างไรก็ตอบง่ายๆเหมือนกำปั้นทุบดินก็เริ่มต้นเท่าที่ทำได้เราก็ต้องดูสภาพแวดล้อมขององค์กรเหล่านั้นนะครับว่าเราทำอะไรได้
อืม
ผมเชื่อว่าการปรับปรุงเนี่ยมันสามารถปรับปรุงได้หมดแหละครับ
อืม
มากน้อย ขึ้นอยู่กับบริบทต่างๆนะครับเรากลับไปดูซิว่า ในหน่วยงานของเราเนี่ยหรือในองค์กรของเราธุรกิจไหน อุปกรณ์ไหนที่สามารถที่จะปรับปรุงได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามปรับปรุง ให้มัน friendly มากขึ้นนะครับอะไรที่ปรับเปลี่ยนได้เราก็ต้องปรับเปลี่ยน นะครับเหมือนกับที่เขาบอกกันนะครับว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับปตท.ก็ไม่สามารถนะครับที่จะทำธุรกิจวันนี้อยู่มาสี่สิบห้าปีจะทำเหมือนยี่สิบปีที่แล้วนะครับทั้งๆที่วันนี้เป็นพศนี้เป็นปัจจุบันนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเหมือนกับสังคมของเราที่ปรับเปลี่ยนไปทุกวันครับ
อืม อืมครับแล้วถ้าเกิดเขาจะขอบทเรียนสักหนึ่งข้อจากปตท.ไปใช้คิดว่าสามารถนำอะไรไปใช้ได้บ้างครับ
ก็ปตท.เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าผ่านมาสี่สิบห้าปีเนี่ยนะครับ เรามีการพัฒนาอยู่ตลอดเรามีองค์ความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนจากปตท.ถ้าตอบแบบตรงประเด็นก็คือ หนึ่งการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาแล้วที่สำคัญต้องรอบคอบ ต้องดูบริบทต่างๆในองค์กรว่าเฮ้ยมันสามารถไปต่อได้นะ ไม่ใช่พอปรับเปลี่ยนแล้วเราเรามีปัญหาทันทีเลยอันนี้ก็ไม่ถูก แต่การปรับเปลี่ยนอาจจะมีปัญหาบ้างแต่เราต้องมีแผนที่จะ ดึงมันกลับมาให้ได้นะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องฝากไว้
และนั่นก็คือความฝันก้อนใหญ่ของปตท.นะครับผมที่จะตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าสิบ ครับจะเป็น Net Zero ให้ได้นะครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีแต่ความฝันนะครับแต่ว่ามีแผนมีกลยุทธ์มีเส้นทางการเดินให้เห็นว่าจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรซึ่งผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยนะครับหลายๆองค์กรน่าจะสามารถเรียนรู้แล้วก็เดินตามได้นะครับผมเรื่องเล่าของวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกลับมาติดตามกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บิ๊กมากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามเรื่องเล่าจุดประกายชีวิต สี่สิบห้า ปี ปตท ตอนอื่น ๆ ได้ที่ Channel YouTube The Cloud และแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่าง ๆ